สวัสดีครับ วันนี้ พี่หมี Bigbear Premium Car นะครับ มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่หมีจะมารีวิวเจ้า MG GS นะครับ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ตัวนี้จะมาในสีของสีดำครับ MG GS หนึ่งจุดห้า ดี ครับ เป็นรถ SUV อเนกประสงค์นะครับ รถครอบครัวนั่งได้ ห้า ที่นั่งนะครับ ภายในกว้างขวางครับผม พี่หมีนั่งได้สบายครับผม ส่วนมากพี่หมีจะเอารถใหญ่ๆมารีวิวนะครับ เพราะว่าพี่หมีนั่งได้นะครับ รอบคันนะครับ มือจับเป็นสีดำกับตัวรถนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กอลอยแท้จากศูนย์นะครับ นี่ครับดูด้านหลังนะครับ มีโลโก้ เอ็ม จี นะครับผม ตัวนี้ <coughs> K-Bridge Dynamic นะครับ เป็นระบบของ เอ็ม จี นะครับ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ เอ็ม จี นะ ตัว Bridge Dynamic นะครับผม ตัวนี้ MG GS หนึ่งจุดห้า เป็นเครื่องเบนซิน ขับใน <coughs> เมืองได้ประหยัดน้ำมัน ไม่กินน้ำมันมากนะครับ นั่งสบายสำหรับ คนสูงอายุก็นั่งได้ นี่ครับ ภายในด้านหลังของเจ้า MG GS นะครับ สามารถจุสัมภาระได้ พี่หมีเรียกว่าได้เยอะปริมาณหนึ่งเลย นี่ครับภายในของมัน ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ใส่รถจักรยานพับได้หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ พี่หมียังนั่งได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้แบรนด์ เอ็ม จี เนี่ยมีมีคนนิยมกันเยอะมากนะครับ เห็นวิ่งกันตามท้องถนนเต็มเลยนะครับผม ภายในนะครับ ตัวนี้ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เป็นวิทยุแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผม สามารถปรับระดับความเย็นได้ครับ เลือกออโต้ได้ เลือก manual ก็ได้ครับ ภายในเบาะเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะหนังสีดำนะครับทำความสะอาดง่าย ไม่ต้องกลัวน้ำเปียกหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ เช็ดได้เลยครับ ภายในด้านฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายโทรศัพท์ได้ แอร์แบ็กที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง เลขไมล์อยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นครับผม เลขไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ มี book service การันตีนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ รถบ้านแท้ๆครับ กระจกนะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ทั้งสองทั้งสี่บานเลย เป็นอีกหนึ่งตัวท็อปของ เอ็ม จี นะครับ ต่อการใช้งานครับผม เนื่องด้วยภายในกว้างมากครับ อย่างพี่หมีตัวใหญ่ๆเงี้ยเข้าไม่นั่งได้สบายครับ เบาะหน้าเบาะหลัง ไม่มีการเข่าชนทั้งนั้นนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูราคาของเจ้า MG GS หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้กันดีกว่าครับผม ว่าพี่หมีจะขายพี่ลูกค้าเท่าไหร่กันนะครับ ปกตินะครับ ราคาในตลาดจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่วันนี้พี่หมีลดราคาให้แฟนเพจพี่หมี Bigbear Premium Car นะครับ เหลืออยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เครดิตดีออกรถใช้เงินจองแค่ หนึ่งพัน บาท ใช้เงินดาวน์แค่ ศูนย์ บาท ผ่อนไปเลยครับ หกพัน ปลายๆถึง เจ็ดพัน ต้นๆนะครับผม สำหรับ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ลูกค้าเครดิตดีออกได้ทุกอาชีพครับ สนใจติดต่อที่ Bigbear Premium Car ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง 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 นะครับผม inbox เข้ามาหาพี่หมีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมสำหรับวันนี้พี่หมีและเจ้า MG GS ตัวนี้ ต้องขอลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ ขอบคุณครับ